สบายดีอ๋อ
สวัสดีครับ สวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ พบกับช่อง
ช่อง
Skill Cat TV
แคท ทีวีนะครับผมวันนี้เราก็จะ พา ทุกคนนะครับมา
มาเอาใหม่
เอาไหม วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับมา กินมาม่านะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะพาทุกคนมากินมาม่ารสนะครับ
มาม่าเผ็ดเกาหลีรสชีสครับ
รส เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะขออนุญาตทุกคนไปต้มมาม่าก่อนนะครับผม
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ นะครับผม นี่ครับ อันนี้เราจะยังไม่คลุกกับ
ซอส
ซอสนะครับผมเดี๋ยวเราไปคลุกก่อนนะครับผม
ครับ นี่นะ
เราไม่ได้เอากรรไกรมา
โอ้ yes
นี่ครับผมราดลงไปเลย
โคตรทุลักทุเล คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ yeah
นี่นะครับผม
วันหน้าถ้ากินแบบนี้อีก ผมจะไปซื้อซอสแบบเป็นขวดมาราดเลย
กติกามีอยู่ว่า เราจะกิน ให้หมดก่อนแล้วค่อยกินน้ำได้นะฮะ
ใช่ ขออนุญาต
นี่ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ ประกาศในชุมชนนะครับว่า อยากให้มีอยากให้ทำ คลิปหน้าคลิปอะไรนะครับผมจะเลือกมา3คอนเทนต์นะฮะ ให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับ เป็นผู้โหวตนะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นห่วงนะครับ เรื่องของ สุขภาพนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่า ไอ้มาม่าเนี่ยผม นานๆกินทีนะฮะ รีบกินให้หมดจะได้กินน้ำ อันนี้ให้กล้ากินนะครับเลย นั่นบ่เห็นหา โอ้ว้าว
ใกล้หมดแล้วครับ โอ้ว้าว
เอาละครับ ขอบคุณนะครับ ที่ดูคลิปจนจบมาถึงจุดนี้นะครับผม ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย เจอกัน